มาแล้วมาแล้วนี่วันนี้นะพี่บ่าวไปลาดมาดี ได้ยอดขามนี่โคมเติบเลยนี่
นึกว่าไปปีนเอง
เดี๋ยวพี่บ่าวเนี่ยจะเอาไปแกงส้มนะแกงส้มมันนี่ก็ มีเนี่ย มีปลานิ่นนิดนึงแต่ว่าแกงส้มซึ่งใส่ปลานิ่น จากครั้งที่แล้วนู้นที่พี่บ่าวเตรียมไว้ล้างน้ำตาลส้มมาแล้วแดงดึงเนี่ยแล้วก็มีกุ้งจะใส่ปลานิ่นกับกุ้งเป็นแกงส้ม เราเรียกว่าแกงส้มยอดขามแกงส้มยอดส้มอ่ะภาษาปากใต้แกงส้มยอดส้มนะพี่บ่าววันนี้พี่บ่าวจะแกงส้มยอดส้มอย่ามาแกงส้มยอดส้มกับ ปลานิ่นใส่ปลานิ่นกับกุ้งนะ เดี๋ยวไปทำกัน เนี่ยยอดขามเดี๋ยวเราไปแกงส้มกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไป ทำยอดขามนี่ก่อนยอดส้มนี่ก่อนนะ เนี่ย ที่ต้องเอา เฉพาะอ่อนๆแก่ๆนี่คือการ นี่กินไม่ได้เรากินฟัน อย่าไปกินมันเป็นนั่นแหละเราที่ยอดอ่อนๆข้ามยอดขามนี่แพงนะแต่ตีตายพี่บ้าไม่เจ๋ต้องซื้อนี่อยู่เนี่ยก็ต้องซื้อถ้าบ้านอยู่ที่บ้านตีตายเลยนะพี่บ้าก็เด็ดเอาบนต้นนี่ลุยมดข้างบ้านน่ะ นี่ นะเด็ด ยอดขามนี่นะพี่จะบอกว่านะ เอาไปทำแกงเลียงทำแกงเทโพยอดขามกะร้อย เดี๋ยวครั้งหน้าพี่บ่าวจะทำแกงเทโพยอดขามอ่อนกับ ปลากดทะเลให้กิน ไอ้เล่กันเราทำเป็นพลือคลิปหน้าเดี๋ยวคอยทำนะวันนี้การเด็ดยอดขามนี่แกงส้มก่อน นี่ตอนเด็กๆพี่บ่าวเก็บยอดขามนี่แหละค่ายเนี่ยโล20 บาทโล15 บาทนี่จากตอนนู้นตอนประมาณ กี่ปีเลยอ่ะ
อย่าพูดสิ
30 ปี
เดี๋ยวเขารู้หรอกว่าแก่
ไม่พลื้อไม่แก่ หน้ายังไม่แก่ที่ หน้ายังไม่แก่ที่อย่าไปเรียกอายุ อย่างนี้เราทำยอดขามมาเลยนี่ปลามาเป็นชิ้นไม่ดีที่ซื้อมาครั้งที่แล้วใส่เย็นไปเดี๋ยวพี่บ่าวหั่นก่อนนะ เอาปลานี่ไปแกง เป็นชิ้น ปลาได้มาตวงจากเนี้ย ไปล่าที่ไหวเลยก็ได้มาตามนี้ แต่เราใส่กุ้งกันไม่ปรือ นี่นั่นเลยครับเก็บไว้ แล้วก็ไปแกง นี่หั่นเรียบร้อยแล้วก็กุ้ง ปลา วัตถุดิบพร้อมเดี๋ยวเราไปแกงกัน ไปแกงส้มกันดีว่าไปแกงส้มกัน นี่ เดี๋ยวเรามาแกงส้มมันน้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วเราจะมาแกงส้มกันเราใส่เครื่องแกง นี่เครื่องแกงส้มใต้นะที่พี่บ่าวเตรียมไว้เลยใส่ลงไป แกงปักใต้นี่ต้องใส่เคย ให้มันเดือดเดือด ไม่ต้องตกใจว่าพี่บ่าวแกงมาก เพราะว่าหลายคน ทำแจก ยามเดือดก่อน แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดเพิ่มตอนเราแกงส้มเราเพิ่มไป ถ้ามันมีความเข้มข้นเราใส่เกลือเม็ดนะเราจะไม่ใช้เกลือป่นเราใช้เกลือเม็ดเอานะ บ้านพี่นิยมเกลือเม็ด แกงปักใต้ทุกอย่างส่วนมากเนี่ยเขาแกงทุกอย่างนะถ้าเป็นแกงนะเขาจะใส่ขมิ้นเนี่ยมันจะเรื่องๆมันไม่ได้เหมือนแกงส้มกรุงเทพแกงส้มกรุงเทพไม่เรื่อง ระวังพลัดนะตากลองนะง่ายลั่งนะ <laughs> มันเลยอะไรที่ตากลองง่ายลั่งอยู่ปานนี้เร็วไม่ได้นะ นี่ เดือดเลยเราก็ใส่หยดข้ามไปเพิ่มเนี่ยหยดข้ามนี่ทำให้เปรี้ยวพอแกงส้มตายบางทีก็จะแกงส้มน้ำเดี๋ยวเราแกงส้มข้ามหยดข้ามใส่ไปเลย ร้อยนะใส่แบบมากๆ เนี่ยทางหน้าหวานเจี๊ยบใส่หมากกว่านี้ ใส่ไปหมดเลย ใส่ไปสักนิดลงไป เนี่ยเดี๋ยวส้มทุกแล้วแค่ทุกเลย มันละลายพริกแกง มันไม่ละลายเท่าไรที่ พริกแกงอ้อยหลายลายแกงส้มเนี่ยนะถ้าหยดข้าวนี่มันร้อยอ่ะ ยิ่งถ้าแกงปลาช่อนหน้าร้านนะโอ้จ้ะร้อยเลย แต่ปลาช่อนหน้าไม่น่ายากอยู่กรุงเทพเนี่ยต้องแกงเนี่ย ปลานิ่นแกงกุ้งแกงได้ขนาดนั้น ที่แกงได้ แกงส้ม ยอดมะขาม เดี๋ยวพี่เบาชิมเล่นน้ำมันออกก็ได้มั้ง เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวแล้วนะ ปรุงรสกันนี่เราปรุง ปุ๊บปรุงไปก่อนเดี๋ยวพี่เบาปรุงก่อนของพี่เบาถึงพี่เบาก่อน ไปใส่ปลา นี่ ใส่น้ำตาลไป เดี๋ยวอีกครั้งนึงเนี่ยดูแดงๆแล้วเราก็ใส่ปลาไปเลย ใส่ปลาไป ปลา ปลา ใส่ปลา บางคนนะช่วงใส่แกงหยดข้ามเนี่ยมาแกงได้มากแต่ปากใต้เขาแกงในกรุงเทพจะไม่แกงนะ ถึงปิดฝ้าไปเดี๋ยวมันจะได้ไม่ข้าวนะปิดฝ้าถึงปล่อยเดือดอีกครั้งนึง
A few moments later.
ใส่กุ้งผมมันเดือดแล้วเราสุดท้ายเรากุ้งเรามาใส่ตอนจบ เพราะว่ากุ้งเนี่ยถ้าใส่ก่อนเนี่ยมันจะ สุกไปมันจะเหนียวไงนี่ได้แล้ว นี่แกงส้มเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมแกงส้มปลา แกงไส้กุ้ง หยดมะขามอ่อนหยดส้มบันเรานะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยโอเคไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันว่าไป นี่แกงส้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินกันนะว่าอร่อยแค่ไหน เนี่ยแกงส้มปลาพี่บ่าวชอบกินปลา ไม่รู้ แต่ได้ปลานี่มันจริงๆจะกินปลาช่อนนะ ก็ไม่ซื้อง่ายปลาช่อนก็ต้องกินปลานิลนี่ ใส่ไปแกงส้มเนี่ยมันร้อยเอากินกุ้งกันใส่กุ้งไปแล้ว หรอย หรอยแรง แกงส้ม ชอบนะ มันได้ความเปรี้ยวของยอดส้ม ยอดขามเนี่ยนะ เลยเป็นแกงส้ม แล้วก็ใส่เคยลงไปนิดนึง ใส่น้ำตาลลงไปนั่น มันได้ความกลมกล่อมหรอยมาก ซึ่งได้ความหวานของเนื้อปลามันสดอ่ะ อย่ามาสดนะ หรอยเลย เนี่ยแล้วนี่ เอากลาง หรอย หรอยมาก มากินข้าวกัน